กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้น แต่ออกดอกคราวไร งามเด่น งานจะสอนปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม
ปาเจ ราจริยา โหนติ คุณุตตรานุสาสกา
พิธีไหว้ครูเนี่ยจะทำให้เด็ก รู้ถึงความเคารพ แล้วก็ความกตัญญูที่คุณครูแต่ละท่านได้ให้ความรู้กับเด็กๆมา
อยากให้ลูก เข้าใจตัวเองก่อนนะคะ ความมุ่งหวังของคุณครูลูกอาจจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการงานหรือเรื่องครอบครัวแต่ทุกคนก็จะมีทางเดินเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลย อยากให้ลูกเป็นคนดี ปฏิบัติดีคิดในสิ่งดี สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ทุกคนมีทางเดินของตัวเองเพราะฉะนั้นความคาดหวังของคุณครูก็อยากให้ทุกคนโตเป็นผู้ใหญ่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะ
สำหรับครู ครับอยากให้นึกถึงทุกวันเลย นะครับไม่ใช่นึกถึงครูนะครับ นึกถึงสิ่งที่ ครูได้แนะนำได้สอนนักเรียนนะครับเพราะ สิ่งที่สำคัญที่สุดมันไม่ใช่ตัวครูนะครับมันคือ สิ่งต่างๆที่ครูแนะนำให้นักเรียนไป
คือการให้เขาเอาตัวรอดในสังคมได้ช่วยเหลือตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งคนอื่นแล้วก็ นำความรู้ของเราอะไปต่อยอดแล้วก็ไปเป็นคนที่ตัวเองอยากจะเป็นน่ะ
คาดหวังแค่ว่าให้เขาอะได้เป็นคนดีของสังคมก็พอไม่จำเป็นจะต้องอุ้ยเป็นหมอทุกคนทำอาชีพสูงสูงเรียน สูงระดับ อะไรเงี้ยแต่แบบขอแค่ว่าให้เขาออกไปใช้ชีวิตสังคมได้เลี้ยงคุณพ่อเลี้ยงคุณแม่เลี้ยงครอบครัวเขาได้เป็นคนดีของสังคมแค่นั้นพอ
เราจะเก่งได้เราต้องฝึกฝนเราต้องทุ่มเทให้กับมันอะไรก็แล้วแต่ครับ ครูไม่ใช่ เหมือนหนังวิทยายุทธเนาะนั่งมา ถ้าจะถ่ายพลังให้เจ้าแล้วก็เก่งเลยมันต้องอยู่ที่ตัวนักเรียนเองนะครับ
ครูทุกคนสนับสนุนเราทุกๆอย่างอ่ะ เราได้ทำกิจกรรมครูเห็นว่าเราเฮ้ยเราช่วยได้นะเรามีศักยภาพนะครูก็พาเราไปทำแล้วมันทำให้เรามันเหมือนเป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์อ่ะ จุดไฟไว้อ่ะแล้วพอเราไปถึงที่อื่นเราสามารถไปงอกงามต่อได้อ่ะ คือทุกครั้ง ที่คิดถึงอ่ะมันก็คิดถึงว่าเฮ้ย ขอบคุณนะที่ทำให้เรา มีแรงต่อหรือรู้ว่าทำให้เรารู้จักตัวตนเองอ่ะ มันไม่
วันไหว้ครู จัดขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกนึกถึงพระคุณของคุณครู ผู้ให้ความรู้สั่งสอน เด็กๆทุกคนให้มีความรู้นะคะ
พิธีไหว้ครูนั้น ต้องการที่จะให้นักเรียน แสดงความเคารพ ความกตัญญู ต่อครูบาอาจารย์ ที่คุณครูพร่ำสอน อบรม ประสิทธิ์ประสาทวิชา ให้นักเรียนได้มีความรู้ติดตัวไปในการดำรงชีวิตในปัจจุบัน หรือในชีวิตประจำวัน
เราเห็นเด็กพอถึงวันนี้เราถึงกิจกรรมวันนี้เราเห็นเด็กๆกระทำเห็นเด็กๆมีความ ซาบซึ้งกับคุณครูยิ่งทำให้มันมีความรู้สึกที่เป็นดีอย่างมากก็อยากให้พิธีนี้มีไปสืบทอดไปตลอดไป
เด็กเขามา เขาเอาความเคารพของเขาอะซึ่งเขาอาจจะไม่ให้เราก็ได้แต่ว่าเขามามอบให้เราอะเนาะมันก็ถือว่าเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรการ ขอบคุณเราเหมือนกันขอบคุณที่น่ารักที่มอบให้แก่เราทำให้เราแบบมีกำลังใจในการที่จะสอนต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ของเราเนี่ย มีพิธีไหว้ครูและไม่ใช่แต่ พิธีของการเรียนหนังสือเท่านั้น ดนตรี ก็ต้องไหว้ต้องมีครูฟ้อนรำก็ต้องมีครู ต้องมีไหว้ครูอ่ะต้องมีไหว้ครูนะถ้ามีครูต้องมีไหว้ครูทุกอย่างต้องมีไหว้ครูถ้ามีครูเราก็ไม่มีความรู้ เราก็จะต้อง ครูเป็นผู้ที่อบรมสั่งสอน ก็เรียกว่าครูเป็นแม่คนที่สอง แม่คนที่หนึ่งก็สอนเรามาตั้งแต่เล็กพอเราอยากจะมีความรู้อ่านออกเขียนได้หรืออะไรต่ออะไรแบบนี้ก็ได้อาศัย
งานไหว้ครูมันไม่ใช่แค่พิธีกรรม ให้เรามาหมอบกราบกันหรืออะไรอะครับ มันทำให้เรา มันเป็นวัน อย่างน้อยเป็นวันหนึ่งอะที่ทำให้เราทุกคนในที่อยู่ในโรงเรียนมาคิดถึงกันมาระลึกถึงกันว่า มันไม่ใช่แค่ บุญคุณหรือว่าหน้าที่อะครับแต่มันเป็นแค่ครูกับนักเรียนน่ะมีหน้าที่ support กันและกันนะครับ ครูก็ช่วยดึงศักยภาพเราออกมาสนับสนุนเรา นักเรียนก็สร้างความภาคภูมิใจให้ครูนะครับอาจจะเป็นเขาเรียกว่า passion แหละเป็นกำลังใจดีๆให้ครูทำหน้าที่ต่อไปเพราะว่าอาชีพครูใครก็เป็นได้ครับแต่จิตวิญญาณความเป็นครูมันไม่ใช่ว่าจะมีกันทุกคนนะครับ
ไม่ว่าลูกจะเป็นงานอะไรก็ตาม ถ้าเราไม่ใจเราเนี่ยไม่ไปอยู่ในสิ่งนั้น ด้วยใจรัก ต้องรัก ต้องรัก ถ้าหากว่าเราไม่มีใจรักเลย ไม่ว่าอะไรทั้งหลาย จะไม่สำเร็จ ไม่บรรลุ